โอเคครับวันนี้เราจะมาโซโล่แรงกันเหมือนเดิมนะ เนี่ยเล่นแล้วไม่ค่อยจะชนะเท่าไหร่นะ ก่อนหน้านี้โอ้โหแพ้ยับยับนี่ยังพอได้ชนะมาบ้างนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเราจะได้เล่นอะไรวันนี้ มาดูตำแหน่งก่อน ตำแหน่งไม่ใช่ตำแหน่ง ดูแรงดูแรงแรงลดลงมาฮวบๆเลยนะ ไม่ต้องสงสัยนะครับ โซโล่แรงครับมันเป็นอย่างนี้แหละ ดูดิว่าจะได้เล่นตำแหน่งไหนนะครับ โอ้ ได้ support เฉย ไปครับ support ก็ support ครับ มีคนคอมเมนต์ขอเพลงมานะแต่ว่า ยังเล่นไม่เป็นนะครับผมเล่นไม่เก่งเล่นไม่เป็นครับไม่กล้าเล่นนะ เดี๋ยวไปฝึกให้ช่ำๆก่อนแล้วจะมาเล่นให้ดูนะครับส่วนน้องคนที่ขอเป็นเพื่อนผมในเกมอ่ะผมพิมพ์ชื่อเขาไม่ได้นะครับชื่อมันเป็นอักขระพิเศษนะผมพิมพ์ไม่เป็นนะ เดี๋ยวเราตัดเข้าไปดูในเกมเลยดีกว่าครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับไป โอเค ตอนนี้เราอยู่ในเกมกันแล้วนะครับเหมือน elsu จะหลุดหรือว่าออกก็ไม่รู้นะ อุตส่าห์เอาอลิสมาเพื่อไปช่วยวิ่งหนีนะ
No, no, no,
แบบวิ่งช้าๆหนีช้าๆจะได้พากันหนีได้ทันนะครับ แต่ดันออกซะงั้นหรือว่าแบบ ช่วงโหลดเกมอาจจะ ไปทำอย่างอื่นไปดูหน้าอื่นแล้วก็ไม่ได้กดเข้ามานะครับ
จะบ้าหรือไง
มาละไม่รู้ว่าบอทหรือว่า เป็นคนเล่นนะ โอ้ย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  มันแหลกๆนะครับ เชื่อมต่อแล้ว สำหรับคนที่ขอเพจมานะครับ วันนี้ไม่ได้เล่นให้นะเดี๋ยวดูอลิสแทนไปก่อนนะครับ ก็ต้องสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีคนดูทุกๆคนด้วยนะครับ แต่ผมก็เป็นประเภทที่ว่าชอบเล่นตำแหน่งที่ว่าไงก็เลยได้เล่น support นะครับ เดี๋ยว elsu อยู่นี่ โอ้วิ่งไม่ทัน ปึ๊บเอา stun ให้ละเพื่อน ทันไหมทันไหม ไม่ทัน เอาเดินโซนไปนะครับเดินโซนไปเรื่อยนะ support คอยดูแล carry เพราะว่า carry เรามันดูแลตัวเองไม่ได้นะครับตรงนี้ ปล่อยหลุดไปก็น่าจะ นั่นๆๆๆเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม หลุดไปตัวเดียวน่าจะเล่นยากนะครับ ถ้ายิงเป็นสายซูมด้วยนะบอกเลย เอาซูมนะเพื่อนเอาซูมเลยอ่ะโดนเขาสกัดนะครับ ทำให้ซูมไม่ได้เอา อึ๊บ ปึ๊บโดนไหมโอ้ว้าว มูลาดมา ยิง เฮ้ยมันบิน เฮ้ยมันจะตายแล้วเพื่อนปึ๊บ ไปก่อนแล้วเพื่อน ไปเอาโล่ไปเอาโล่ไปเอาโล่ไป เฮ้ยได้โล่ได้โล่ช่วยไว้รอดอยู่ ไม่รอด elsu ไม่รอด เศร้าใจ <laughs> เล่น elsu ต้องทำใจนะครับยากนะไม่ใช่ง่ายๆดูอ่ะ ปิ้วโอ้ยโดนว่ะ ไม่ธรรมดา ไงเพื่อนเอาป้อมไหม ปึ๊บบับ เอายังไงเอาวิ่งหนีอ่ะเอาหนีก็หนีครับเอา ปึ๊บไปไหนเพื่อน ไปไหนเพื่อน เอาสักทางดิเพื่อน ไปไหนอ่ะ เล่น elsu แบบไร้จุดหมายซะด้วย อ่ะได้ไงเพื่อน อันนี้ทำอะไรได้ อึ๊บ ยังไง อึ๊บ เอาเราไปทำอะไรนะโอ้ย โอ้ยแครี่มะเขือ เออเอ้ยเอ้ย ตันไปหนึ่งดอก ไม่รอดโอ้ ตันให้แล้วเพื่อนยังไงเพื่อนเอาเพื่อนไม่ออกมาแล้วซูมอยู่ซูมอยู่ โอ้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 ย คันหัวเลยเนี่ยกูเนี่ยตอนนี้คันหัวเลยเนี่ย
<laughs> No, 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 no.
ยังไง เอาให้ตายเพื่อนไม่ตายด้วยมันวับกลับบ้านทันกลับมาใหม่ด้วยโอ้สุดยอด เออ ได้อยู่ตัวนึงเอา อึ๊บเอาได้เท่านี้แหละเอาได้เท่านี้แหละเอา ฟอร์มแตกหมดแล้วครับตอนนี้เอาลิงกลับได้ไหมลิง เดี๋ยวบ้านแตกแล้วครับเรียบร้อย เรียบร้อยไหมโอ้โห สุดยอดครับเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันดีกว่าครับ เกมนี้ไม่นับแล้วกันนะครับถือว่ามันเร็วเกินไปนะ ไม่ได้สวนไม่ได้ตั้งหลักไม่ได้อะไรเลยนะเกมนี้โอ้โหสุดยอดเลย ดันได้ carry ซะด้วยดันได้ carry ดีซะด้วยทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย อ้าวไม่เสียดาวครับไม่เสียดาว ได้ MVP ครับดาวไม่เสีย หลอดตัวไป ได้ดูสกอร์กันทั้งนิดนึงดิอ๋อ carry ออกด้วยนะ มันออกตอนต้นเกมไงตอนมันเข้าเกมมามันก็ออก report เลยดิครับรออะไรครับ7คะแนนจัดไป เหลือก็เล่นไม่ต่างกันนะแต่แบบ carry เราไม่ไหว โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมใหม่เลยดีกว่าครับ โอเคมาครับ มาเล่นกันต่อเลยดีกว่าครับดาวผมยังเท่าเดิมอยู่นะครับเพราะตาเมื่อกี้น่าจะชนะ ได้อันดับหนึ่งอะครับไม่แพ้แต่ได้อันดับหนึ่งก็เลยไม่เสียดาวนะครับก็เท่ากับตาเมื่อกี้ฟรีไปนะ เดี๋ยวรอบนี้มาดูกันดีกว่าครับว่าผมจะได้เล่นตัวอะไร
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ได้รับเป้าหมายแล้วพร้อมออกปฏิบัติการ
โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมใหม่เลยดีกว่าครับ นั่งพูดคนเดียวต้องนานลืมกดอัดนะครับ สุดยอดไปเลย
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเคเดี๋ยวเราตัดไปดูในตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคเราเข้ามาอยู่ในตัวเกมกันแล้วนะครับรอบนี้เป็นผมเล่นเองแล้วนะครับ elsu แหมรอบที่แล้วแบบ เขาอาจจะ มีอะไรบางอย่างก็ได้นะครับที่ทำให้เขาเล่น ไม่ถนัด ตอนนี้เดี๋ยวเราเล่นเองมาดูกันนะครับว่าผมกับคนเมื่อกี้ การเล่นจะแตกต่างกันไหมนะครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามาดูกันถึงตรงนี้นะครับคล้ายๆกันกับเมื่อกี้เลยนะ
ถอย
ตามเมื่อกี้ก็เป็นอาริสนะครับ โดนแล้วโดน
ไม่ถูกทำลายแค่เพียงทิ้งให้ร้าง
โดนอยู่ไป อาริสเราโดนไหม จ่อยิงระยะปากขน ปากขนเผาขน ปึ๊บเอามาก่อนเอามาก่อน เอามาก่อน ตายนะตายนะ ไม่ตายว่ะ ตายยังไงก็ตาย ถอยสิถอยมาเพื่อน ได้เฟิร์สด้วยอู้ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยมันอยู่แถวนั้น
ถูกโจมตี
กลับบ้านก่อน เลือดเกือบหมดเสีย flicker ด้วยได้ first blood ได้เป็นไรครับคุ้มอยู่แก้ตัวให้ตัวเองนะครับ
แม้หลายคนจะ
ตันไหมเพื่อน
หลายคนก็ยัง
มันจะเข้ามาลัด ไปยิงให้มันเจ็บก่อนโป๊ะ ลิงลิงลิงเข้าได้ไหมลิงยิงโป๊ะ โอ้โอ้โอ้มันขัดมันขัด โป๊ะโอ้ย หลบมันหลบมัน flicker หลบเชื่อดิ มันใน flicker เมื่อกี้มันตายไปแล้วนะเห็นไหม มัน flicker หลบ ตาย โป๊ะ
แม้หลายคนจะหนีจาก
เฮ้ยมันหลบกระสุนดีจังวะโอ้โห โอ้ รอดไหมโอ้โห อุตส่าห์ ใส่รูปแล้วนะ พลาดไปหน่อยพลาดไปหน่อย เป็นเรื่องที่ เข็มขัดสั้นมากนะครับเป็นเรื่องแบบนี้ คาดไม่ถึงเลยทีเดียวเชียวอุตส่าห์ยิงไปแล้วนะเมื่อกี้เส้นตรงด้วยมันหลบกระสุนได้ไงวะ ยิงไปโป๊ะโดนนั่นกระสุนเบี้ยวแต่ดันโดนนะแต่เล็งตรงๆนี่ไม่ค่อยโดนนะ
ซุปเปอร์ครีปกำลังถูกส่งออกไป
โป๊ะ
การสื่อสารก็จะเกิดขึ้น
โอ้โหมาแล้วมาแล้วไอตัวนี้ตัวนี้ โป๊ะโดน โดนโดนอะไรไม่รู้แต่โดนอ๋อมันมี มันมีอีกมีอีก ไปเพื่อนไป ไป มันอยู่เยอะอ่ะมันดักพุ่มเราอ่ะ เปิดพุ่มนี่ครับอลิส ยิงไปหนึ่งดอก โป๊ะอุ้ย ถือว่าหลบได้ดีเลยนะครับ หลบเก่งมากเลย หลบจนเราแบบ ดู โป๊ะเห็นไหมมันไม่ได้หลบหรอก มันยิงพลาดเอง ไปไหนหมดไปไหนหมด โดนโดนแล้ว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 
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โดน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  โดนโดน โดนโดนเอาเพื่อนเข้าไป มันไม่มีตัวค้ำนะเพื่อน มา มา ล้ำมา ล้ำมาดิ ล้ำมา ต้องมีโดนโดนโดนแล้วโดนแล้วเริ่มโดน ได้ละ ใครไม่ถอย โดนอ้าวไม่โดน ยิงป้อมก่อนครับ อึบ อึบ ไปก่อนไปก่อนไปก่อน แม่นแน่แม่จ๋าถ้าอยู่กันหลายคนนะครับ
ถอย
โบ ไม่ได้ใช้แข็งเลยนะครับ เอาใครตาย อ๋อถอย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  ไอ้หนู เกือบตาย ไปไปสกัดคอยเปิดเลย ปึ๊บ
No, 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 no.
เล็งโดนตูไม่โดนยิงธรรมดาก็ได้ โอ้โหมันเจาะจงมันเจาะจงมันเจาะจง โป๊ะ เหมือนมันรู้ว่าเราจะเล็งไปทางไหนเลยนะ โจ๊ะ
กวนตีนขมับแม่ง
โจ๊ะ ไม่ได้แอดซิสช่วยก็ยังดีนะครับฆ่าไม่ได้ก็ โจ๊ะ แรงแรงแรง ไอ้ไฮยาเตะโหมาหลอดบังไว้ ตูม ไหนมีใครโดน โป๊ะ โป๊ะเรียบร้อย ความแม่นมันมาตอนหลังครับ ไหนมีใครไหม โป๊ะอุ้ยมาหลอดโดดมาโดดโดดก็ยิง อเลสเตอร์ไม่กลับแล้วเพื่อนโป๊ะโอ้ยมันมองไม่เห็นแล้วมันก็เล็งยากนิดนึงนะครับเหมือนเราต้องเดาเอานะ เฮ้ยเพื่อนยังไงเพื่อน
แม้หลายคนจะหนีจากไป หลายคนก็ยัง
โป๊ะอุ้ยว่าวไปหน่อย
Dark Slayer ยังไม่เกิด
เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้วเพื่อน โป๊ะ โป๊ะยังไงเพื่อนโบ๊ะโบ๊ะบ๊ะบ๊ะ โบ๊ะ เห็นอย่างนี้ก็ยิงโดนนะไม่แม่นนะก็โดนอยู่นะ ถ้าโธ่มาดูถูก elsu ตัวนี้ โดน ปักรอแถวๆนี้รึบดักมาให้แล้วเพื่อนลุย ทีมันต้องอย่างนี้นี่ครับเนี่ย ให้มันเข้าขากันอย่างนี้ดิมันก็จะได้ดาวง่ายๆหน่อย ไม่ใช่เล่นไม่ได้ดาวกันเลย
Dark Slayer ฝ่ายเรากำลังดันป้อม
โป๊ะ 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 ยิงธรรมดาให้หนึ่งที สองทีตอดเขาเรียกตอด อึบ อุ้ยว้าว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 อือ อือ อือ อือตายอ่ะ อือ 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 โอ้โอ้โอ้ใครแทงป้อมอยู่อ่ะมีคีบเข้าด้วยเหรอเพื่อน มาดิมาหลอดมาดิครับ น่วงจังเลย เอา เอาดิ ไม่มากันจบนะเพื่อน แบะ เรียบร้อยไปดิครับ บอกแล้วให้ผมได้จับ elsu ค่าน้อยแต่ร้อยลีลานะครับบอกเลยอย่างวัน ต่างกันไหมกับคนเมื่อกี้ที่เล่น
No, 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 no.
เนี่ยครับมันต่างกันครับผม ไปเดี๋ยวเราไปดูสกอร์กันดีกว่าครับ แนวแนว เนี่ยมันหน่วงน่าจะเป็นเพราะอัดหน้าจอนะครับมันก็เลยช้าอย่างนี้นะ เฮ้ย ปึ๊บ โอ้โหเป็นไงล่ะครับที่4ไม่ได้ที่โลก็ดีแล้วครับ นี่ ไม่ดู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  เล่นเก่งกว่าไม่ดูครับไม่ดู ให้ดูสกอร์ดีกว่า เห็นไหมครับดู damage นะครับใครทำ damage เยอะที่สุดครับ ดูครับ damage ไป 23% เห็นก็ร้องก็แรงก็มี damage นะ นี่ขนาดของยังไม่ full นะครับ full เพื่ออะไรก็ไม่รู้ชิ้นสุดท้ายเป็นตายเกิดนะ นี่โอ้โห damage 23% item ประมาณนี้เลย แบบนี้เลยตีเร็วๆแรงๆนะไม่เน้นซูมเน้นตีธรรมดาครับ โอเคครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ดูมาถึงนี้แล้วก็ฝากกดติดตามมาหน่อยนะครับอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็คอมเมนต์มานะครับถ้ามีโอกาสจะเล่นให้ดูนะครับแต่ถ้าโอกาสไม่มีก็ดูคลิปอื่นไปก่อนนะครับดูผมเล่นตัวอื่นแทนไปก่อนนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ